สวัสดีค่ะแม่น้อยเห็นเครื่อง เห็นเขาดูด เห็นเขาดูดหิน ถ่ายรูปก่อน ถ่ายวิดีโอก่อน <laughs> อันนี้ ดูดหิน เขาดูดหินนะ พุ้นน่ะ ปัดไปแล้วก็ดูดพร้อมพุ้นน่ะ อันเหลืองๆ หั้น ถังดูด ถังเก็บหิน ฝ่ายนี้เพิ่นจะดูดเอาอีกแล้ว จะเอียงแล้วนะ ดูดไป ดูดทางนั้นไปเนี่ย ทางน้ำ นะ อ๋อ ยกขึ้น ไหนนะ พักยกติ เข้าหน้าแล้ง เข้าหน้าร้อนแล้วก็ดูดเอาก้อนหิน เศษหินออก เศษขยะที่โรย เขาโรยหินตอนหน้าหนาว ตอนหน้าหิมะนะ กันลื่นนั่นน่ะ ฝ่ายนี้ก็ดูดเสร็จแล้วเนี่ย ตามไปดู แม่น้อยพาตามไปดู เครื่องมือนะเนาะ เครื่องมือทันสมัย มีอันปัดขึ้น แปรงปัดขึ้น แปรงไม่กี่อันนั่นน่ะ แปรงปัดขึ้นแล้วก็ดูดขึ้นมาเก็บไว้ในถังเหลืองๆ นั่น ดูดแปรงไหน แปรงโน้นเหรอ กลับคืนที อ๋อ ไปทางโน้นแล้วมั้ง หรือจะเลี้ยวกลับ อ๋อ แปรงขัดมีสามอัน นั่นน่ะ แปรงขัดสามอัน อ๋อ ดูดแล้วก็นั่นแหละ เก็บไว้ในถังสีเหลืองๆ นะ รถถังอำเภอ รถถังเทศบาล อ๋อ ดูดไปกลับแล้วก็ ดูดไปกลับทางเท้าก็เสร็จแล้วเนาะ นั่นนะ รถมา ดูดไปไกลละ อ่ะ ร้านค้าร้านนี้เปิดอยู่ไหม แม่น้อยจะมาดูย่านาง มาย่านาง เบิ่งบักแตงโม แตงโมหน่วยบักใหญ่เลย หน่วยใหญ่ๆ แตงโมหน่วยใหญ่ นั่นนะ แตงโมประเทศใดฮู้เนี่ย หน่วยใหญ่จัง จ้า จ้า แม่น้อยที่ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนเลยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ แม่น้อยนอร์เวย์นะคะ สวัสดีค่ะ